เหตุไม่คาดคิดเป็กกี้ศรีธัญญาเสื้อหลุดขณะโชว์วอนลูกค้าที่ถ่ายทัน ลบคลิปทิ้งทำเอาตัวแม่สายโชว์หมดความมั่นใจกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญาเมื่อจู่ๆเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดขณะขึ้นโชว์บนเวที หลังเสื้อของเจ้าตัวดันหลุดออกมาระหว่างเต้น จนเผยให้เห็นหน้าอกหน้าใจแบบเต็มๆ งานนี้สาวเป็กกี้รีบขอร้องให้ทุกคนเห็นใจ ใครที่ถ่ายคลิปทันช่วยลบคลิปให้ที โดยเจ้าตัวระบุข้อความว่า วันนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสื้อหลุดบนเวที คุณลูกค้าท่านไหนถ่ายทันกราบ ลบทิ้งให้เป็กด้วยนะคะ ภาพหลังจากนี้ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสิงห์นะคะ แต่งานนี้ถูกช็อต feel เมื่อแฟนๆ และเพื่อนๆ ร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวอย่างดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงลูกค้าจัง ซึ่งเป็กกี้ก็รีบตอบว่า ใช่ แนะนำแล้วว่าให้ใช้ใบทับทิมล้างตา